สวัสดีครับพี่น้องสำบายดีทุกท่านบาวโบโซลาเสียงแค่เล่าวันนี้มากับบ่าวไก่สำบายดีบ่าวไก่
สบายดีสบายดีสบายดี FC บาโบเด้อ
หลังจากที่บาวโบมาหาบ่าวไก่เมื่อคืนนี่พี่น้องมาจากรามอินทรา นั่งรถไฟฟ้า BTS มาแล้วก็มีหลายคลิปที่บาวโบก็ได้เดินทางออกต่างจังหวัดกับบ่าวไก่มื้อนี้ เป็นวันหยุดของบาวโบเด้อพี่น้องเด้อได้พาบ่าวไก่มานั่งรถไฟฟ้า BTS แต่เป็นรถไฟฟ้า BTS อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการสิพาบ่าวไก่เบิ่งความตื่นเต้นหรือว่าความ สวยงามของภาพมุมสูงในเมืองสมุทรปราการบ่าวไก่
แม่นแม่นบ่ไกลกันยังบ่ทันได้เคยชมแบบ ภาพกลางเว้นของมุมสูงของจังหวัดสมุทรปราการจักเทื่อเนาะมาฮอดมีแต่มาฮอดยามกลางคืนเนาะ
บ่าวไก่ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS แพรกษาเด้อบ่าวไก่
โอ้ใหญ่เนาะใหญ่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 ยิ่งใหญ่อยู่
เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบิ่งสื่อตัวอะไรกันบ่าวไก่
ไปไปไป
ไปด้านนู้นย่างไป
ไปทางไหนเฮาทางคุณเนาะ
เลย ปกติแล้วจะขึ้นบันไดเลื่อนได้บ่าวไก่แต่ว่าบันไดเลื่อนพอชำรุดวันนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแต่ว่า เพิ่นมีป้ายบอกอยู่ว่า
ชำรุดไปเดี๋ยวเราไปย่างขึ้นเอาออกกำลังกายเนี่ย
มันสำรวจพูด เฮาย่างกันเอา
เขาจะเดินทางไปสำโรงนะบ่าวไก่เนาะ
แม่นแม่นไปสำโรงมื้อนี้
อ้าวบ่าวไก่
ป้ายนี่คือสถานีรถไฟฟ้า แพรกษาเนาะ
แพรกษาตอนนี้
แพรกษาเฮาสิมุ่งหน้าไปใช้สำโรงเลยเนาะ
เขาจะมุ่งหน้าไปสำโรงบ่าวไก่กับที่ว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัด้สมุทรปราการ
โอ
ฝั่งนี้เลยบ่าวไก่เป็นถนนสุขุมวิท
ปา โต
มุ่งหน้ามาตั้งแต่ กรุงเทพมหานครบ่าวไก่เขาจะมุ่งหน้าไปทางพื้นฝั่งนี้จะไป
แม่นเนาะ ทางนี้ไปทางไหนมื้อนี้
ฝั่งนี้จะไปบางปูบ่าวไก่บางปูออกไปบางปะกง
โอ
ออกไปข้างดาน
้
ไปสถานอากาศบางปูได้บ่าวไก่
ท่าอากาศบางปูเนาะ
แม่ออกไปทางนี้ชลบุรีออกไปทางนี้ได้ หรือสถานีรถไฟฟ้า BTS ไปสิ้นสุดอยู่ที่ สถานีเคหะ สมุทรปราการ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วไปสำโรงแล้วบ่าวไก่เด้อ
ไปสำโรงวะ
ไป สิพาบ่าวไก่ไปสำโรงมื้อนี้ อ้าวฮอลแล้วบ่าวไก่นี่คือสถานีรถไฟฟ้า BTS สมุทรปราการเลี้ยวเห็นมาหุ่นหอชมเมือง
ใช่เขาสำโรงใช่
โอ้ไกลๆพุ่นแม่น
พูดบ่ ปาโตขึ้นไปเบิ่งวิวคือสิงามขนาดเนาะ
งามแหละเนาะอันนี้คือมุมสูงๆยามเช้าๆของวันหยุด
มุมสูง รถก็ถือว่าหนาแน่นเนาะรถก็หลายอยู่เลย
มาฝั่งนี้บ่าวไก่เราจะไปเบิ่งฝั่งนี้
โอเค
นี่คือรถไฟฟ้า BTS อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย มือนี้แล้วบ่าวบวกกับบ่าวไก่จับผ้ากัน
สำโรงเนาะสำโรง
<laughs>
คนคือนั่งฟรีเนาะโอ้นี่แหละสุดยอดเลยดิ
อาจจะเป็นการทดลองใส่งานน้องบ่าวไก่
แมนโอ้สุดยอดสุดยอดเลยดิ
มือนี้แล้วบ่าวบวกกับบ่าวไก่ได้เดินทางจะไปเล่นพี่น้องวันหยุดของแรงงานเราในเมืองไทยก็มีแต่พากันไปเล่นแหละพี่น้อง
แมน แมนมันหยุดในงานไทย
บ่อยลงทุนอีหยังหรอกครับพี่น้องเอ๋ย
แมนบ่ได้ซุ่มนุ่ม
พูดบ่าวไก่ป้า
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นี่
ก็เคยมาเลยแหละเนาะก็เคยมาเห็นเคยมาเล่นแหละก็เคยมานั่งแหละรถไฟฟ้า BTS
ตื่นเต้นคือเก่าเลย
นั่งตื่นเต้นคือเก่า
ทุกเทื่อที่ได้นั่ง แล้วก็ทุกเทื่อต้องได้ลุ้นทุกครั้งว่าเจ้าของสิลืมกำบ่
<laughs> ลืมกำอีหยัง
ลืมทางขึ้น
ลืมทาง
ลืมทางขึ้นลืมกำลืมทางเมื่อบ้านนี่นะจักกะสังเกตเมืองป้ายเอา กะทุกเทื่อที่ได้นั่งกะ ย่านลืมทุกครั้งกะ
วันนี้เขาจะไปสำโรงที่บอกไง
สำโรง
ไปถ่ายอยู่พูดเอาไปถ่ายอยู่ไปปลายสถานีไป
โอเคไป
หลายๆเทื่อที่บาโบเองกับบริรีวิวเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่สมุทรปราการที่บาโบได้อยู่มื้อนี้พาบาวไก่มาเบิ่งนี่เลยบาวไก่ นี่คือถนน น่าจะเป็นถนนสุขุมวิทนะบาวไก่
แมน
ปาดพี่น้องไอ้ผลรถมาแล้วรถมาแล้วบาวไก่
มาแล้วมาแล้วปาด สุดยอดการก่อสร้างเนาะ สถานีรถไฟฟ้านี่โอ้เบื้องล่างของตัว เบื้องล่างของรถไฟฟ้าปาด ยาวเหยียดสุดสายหูสายตาดิ
พวนรถแล่นไปแล้ว มาแล้วรถบาวไก่มุ่งหน้าไปเคหะ
โอเคก็สงสัยแล้วเพิ่นมีคนขับบ่
ไอ้รถไฟฟ้า BTS มีรถมีคนมาขับ
โอ้มีคนบังคับเนาะ
แมน นี่คือสถานีแพรกษาไปจอดอยู่สถานี สายลวด
สายลวดแล้วก็ไปเคหะเนาะ
แมนไปสิ้นสุดอยู่ที่เคหะสมุทรปราการ
เคหะ อีกสองสถานีก็สิ้นสุด
มาแล้วมาแล้วผมมาไกลพูดไกลผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แลนสวนกันได้ป่ะไกล
ฮะเด็กสวนกันเลยไฟสวนกันเลย ไอ้เสียวเสียวมันสวนกันฟืด อู้ มาแล้ว มาแล้ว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 โอ้ เขาไปสถานีไหมเนาะเขาไปแค่นี้ปะ
ขั้นนี้แหละบ่ไกลเฮา
โอเคเปล่าโอ้ ยืนข้างๆก็
<laughs> มันคือยังไก่ได้ดันหมอไก่
เสียวเสียวอ่ะเสียวเสียว ยืนไก่กับเสียวกันไปวันนี้เอา
มาแล้วมาแล้วบ่ไก่
ตื่นเต้นนะเริ่ม
นี่แหละคือความตื่นเต้นของหนุ่มลาวบ่าวไก่ <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วเจ้าเนาะ
ขึ้นทุกครั้งอ่ะตื่นเต้นทุกครั้ง
อ่ะไป
แล่นแล่นแล่นสิบ่ท่าน
ท่านอยู่ท่านอยู่บ่ต้องแล่นบ่าวไก่ท่านอยู่ อ้าวหอดแล้วหอดแล้ว ใส่แม่นกัน
ไปแล้ว
งดสูบบุหรี่ ในรถ
แมน
นี่คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติ
แมนแล้วก็
เริ่มแล่นออก
งดเสียงดังแต่ก็ห้ามกินกาแฟ ห้ามกินของกินนี่นี่ดิ
ฟังนี่บ่าวไก่ฟังนี่
ว้าว นี่คือภาพมุมสูงของจังหวัดสมุทรปราการ
คือสมุทรปราการได้บ่าวไก่
โอ้ตอนกลางคืนนี่งามๆตลาดนี่บ่ไกลมากเมื่อคืนนี่ มันเปิดไฟ
แบ็คมาร์เก็ต ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนแพรกษาบ่ไกลหรือ
นี่ถนนแพรกษาหม่องเฮาออกเข้ามาเนาะ ออกมายานี่
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
นี่บ่าวโบ้บ่าวไก่งงกับอันนี้นะ นี่งงกับอันนี้ แล้วก็บางคันนะบางคันสิเป็นสมมุติเป็นจอแบบทีวีให้เฮาเบิ่งเนาะว่าไปสถานีใดสถานีใดแล้วก็บางคันก็สิเป็นจังซี่บ่าวไก่สิชินกับบางคัน คันจังซี่หลายกว่า ว่าคือเป็นจอบ่าวไก่ตกใจนำนั้นนะขึ้นยามใดตกใจว่าย้านขึ้นผิดขบวน
อ๋อ มันก็มีรถหลายรุ่นบ่าวไก่ รุ่นแต่ละรุ่นก็บ่คือกันจังซี่นะ
โอ้
มีหลายขบวน นี่บ่าวไก่ เดี๋ยวเฮาจะไปเห็น
นี่เนาะ ภาพมุมสูงเนี่ยสิเห็นเบิดบ้านเรือนของประชาชน แล้วก็เห็นวิวต่างๆ
ตรงนี้
เห็นถนนหนทาง
ถนนศรีนครินทร์บ่าวไก่
นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห
นี่คือจุดเริ่มต้นของถนนศรีนครินทร์ไปสิ้นสุดอยู่ที่แยกบางกะปิ ลาดพร้าวเด้บ่าวไก่
เฮาตรงไปเลยก็ได้เนาะ โอเคเนาะ
แม่น มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้บ่าวไก่
ตัว
อันนี้คือพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการเด้
แม่นๆ โอ้ เห็นมุมสูงๆ นี่ สวยนี่ ยังสูงๆ นี่อยู่ โอ้
ใส่ ใส่ ใส่
นี่ นี่ นี่สูงๆ นี่
สูงไหน
นี่บ่ไกลแน่มาทางพุ้น เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว
โอ้ อันนี้บ่ไกล
นี่ ใส่ละ สูงนี่นะ
สูง โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ นี่ นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้
นี่ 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 นี่
สูงๆ นี่คือ
นี่เขาเอิ้นอิหยังก็
หอชมเมืองเลยบ่าวไก่
หอชมเมือง เพิ่นให้ขึ้นบ่ เพิ่นให้ขึ้นเบิ่งบ่
ให้ขึ้นไปรับชมบรรยากาศด้านบนสูงๆ
ป๊าดโธ่ อยากสัมผัสได้จักเทื่อเนาะ ว้า มีไดโนเสาร์อีกนะ โอ้ หนามากเลยนี่
พื้นที่ด้านล่างก็จะเป็นสวนหย่อม เป็นพื้นที่ของเรือนจำเก่าเด้
แม่นบ่
แม่น เพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นสกายวอล์กด้านล่างบ่าวไก่
เพิ่นปรับแต่งสถานที่เนาะ โอ้ สะพานลอยเพิ่นก็เฮ็ดตกแต่ง
คือศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้
นี่คือศาลากลางเลย จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ยังก็แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น
เออ มาคืน
ปากแม่น้ำเลย ปากอ่าวเลย
แม่นบ่ มาคืนบ่ไกลบ่ค่อยเห็นเด้ อู้ อยากมาเด้นี่ นี่อยากมาเบิ่งเรือนี่
ป้อมพระจุล
อยากมาเบิ่งเรือสินค้า อ๋อ ตัว เออ บ่ ตอนมากลางคืนบ่ไกลก็บ่ค่อย บ่ได้สังเกตนะว่ามีติดแม่น้ำเจ้าพระยาจังซี่ โอ้ เฉพาะเขาเอิ้นว่าปากน้ำเนาะ
ปากแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่คือบอกได้เลยว่าอยู่เทิงนี่แอร์เย็น
แอร์เย็นบ่
แอร์เย็น แอร์เย็น ใกล้กว่านั่งรถสองแถวอยู่
บ่าวโบ้กับบ่าวไก่ก็ถือว่าบ่ได้ใส่เสียงดังนะพี่น้อง ใส่เสียงค่อยๆ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ เฮาก็นั่งอยู่ในรถไฟฟ้า BTS
แม่นครับ ก็เป็นระเบียบเนาะ เป็นระเบียบ ห้ามส่งเสียงดังเนาะ บ่าวไก่ก็เว้าค่อยๆ กับบ่าวโบ้ บ่ได้เว้าแฮงเด้อ แต่ว่าจะได้ก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยเนาะ
คนก็หลายๆ เด้อบ่าวไก่
แม่นๆ สุดพุ้นเด้
แม่น้ำเจ้าพระยา มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอ้ยนี่คือมุมมองไกลๆเลยเห็นสะพานนะพี่น้องได้สะพานภูมิพล
โรงเรียนนายเรือ
นี่แหละเนาะพี่น้องเอ๋ย แรงงานลาวในเมืองไทย วันหยุดก็ได้มาแค่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องได้มาเห็นภาพบรรยากาศ ของมุมสูงๆ
ก็ตกใจมันผ่านกัน
ในนั่งรถไฟฟ้า ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ย
ตกใจรถแล่นผ่านกันเนาะ โอ้ตกใจบ่แฮง
ตกใจติ
ตื่นยุบ โอ้ย
ตื่นรถไฟติบ่าวไก่
โอ้นี่โอ้สถานีรถ โอ้มากลางเว็นนี่ดีเด้ดีกว่ายามคืน
อ๋อกลางคืนแล้วบ่เห็นหยังติ
คืนเนี่ยเฮาแนมบ่เห็นทิวทัศน์และแนมบ่เห็นอิหยังเลย
กลางคืนกับกลางเว็นก็สิแตกต่างกันเลยบ่าวไก่ก็ถือว่าเป็นวิวอีกบรรยากาศหนึ่งเลยบ่าวไก่
แม่น แม่นแต่ว่ากลางเว็นน่ะเฮาสิจื่อหลายกว่าว่าเฮาเห็นเฮาสิจำได้
อ๋อ
กลางคืนบ่จำบ่ค่อยได้
บ่าวไก่ สถานีต่อไปปู่เจ้าเด้บ่าวไก่
แม่นบ่
แม่น
ยังอีกเดี๋ยวมันก็ยังอีกสถานีหนึ่งเนาะแต่สิฮอดสำโรง
นี่มุมนี้บ่าวไก่นำเสนอเลย
ว้านี่ช้างใหญ่ดิ นี่คือ ช้างเอราวัณเนาะของ คู่บ้านคู่จังหวัดของคู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะ
นี่คือ
อ๋อช้างเอราวัณอยาก
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ
ถ้ามีโอกาสเด้อบ่ไกลสิถ้าได้อยู่ข้างล่างอยากลงไปกราบไหว้อยู่ ไหว้อยู่เทิงก็ได้
เป็นจั่งใดบ่าวไก่เห็นเป็นจั่งใดล่ะ
ทึ่งเลยตก เคารพนับถือเลย ว้าวสาธุ ข้าพเจ้าเด้อสุข สมปรารถนาสา
นี่คือช้างเอราวัณบ่าวไก่
ธุ โอ้บ่ไกลอยากลงไปสัมผัสเด้เนาะ จักเทื่อ
โอ้จะมองเห็นวิวของถนนบ่าวไก่
เดี๋ยวมีโอกาส แม่น
ถนนกาญจนา
โอ้นี่ถนนสวย
ฝั่งตะวันตกมุ่งหน้าไปยังฝั่งตะวันออกบางนา
นี่แหละของสุดยอดของถนนสองชั้นสามชั้น
มาฝั่งนี้
โอ้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงงานพี่น้องเอ้ยโรงงาน ผลิตรถชื่อดัง ของเมืองไทย เป็นยังไงเห็นหลังยังเป็น
สวยงาม วิวสวยกลางคืนก็สวยไปอีกแบบกลางเว็นก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ปู่เจ้า
ตะ
ตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวโบ้กับบ่าวไก่ก็นั่งรถจากสถานีแพรกษาเนาะพี่น้องเนาะ จนมาฮอดปลายทางที่ตัวเองจะลงแล้วพี่น้องมื้อนี้จะไปรีวิว รถไฟฟ้าสายโมโนเรล สำโรงลาดพร้าวพี่น้องเอ้ย พาบ่าวไก่มาเบิ่ง รถไฟฟ้ามุมสูงๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
โอ้นี่ต่อซ้ายนี่เนาะ นี่ไง
ฮอดแล้วบ่าวไก่ฮอดแล้ว
อ๋อ
ฮอดแล้วสำโรง ไป ไป
อ่า
นี่คือสำโรง ว้าวบ่าวไก่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าแล่นมา
มาแล้วทางนี้มาแล้วซ้ายนี่
สองฝากฝั่งได้เลย ฮะ
มาแล้วมาแล้วนี่
อันนี้มาจากคูคตมาจากคูคต
มาจากคูคตนี่มาจากคูคตไปแพรกจะไปพุ่นแหละแค่หะเนาะ
ไปแพรกษาเคหะพี่ฟังนี่
โอ้
ตอนนี้บ่าวบัวกับบ่าวไก่กับฮอดแล้วพี่น้องสถานีรถไฟฟ้าสำโรงพี่น้องมาจากเคหะสมุทรปราการบ่าวไก่กันได้
แมนแมน
ไปเบิ่งฟังหน่อยบ่าวไก่
ไปนี่
ฟังนี้ฟังนี้
นี่มองทางรถนี่
ดูนี่วิวนี่ป๊าดเป็นเส้นทางที่เพิ่น จะแยกออกมาแล้วพี่น้องเนาะระหว่างซ้ายและฝั่งขวาเพื่อจะเทียบสถานีได้บ่าวไก่
จะแยกเพื่อ แมนแยกออกเทียบสถานี โอ้สุดยอดนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่ด้านล่างคือสกายวอล์กด้วยบ่าวไก่
แม่นบ่
แยกนี้คือแยกปู่เจ้าสมิงพรายด้านขวามือจะแยกไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อเชื่อมต่อไปยังท่าน้ำข้ามฟากไปยังพระประแดงหรือว่าขึ้นสะพานภูมิพล1และภูมิพล2ฝั่งนี้เป็นรถไฟฟ้าที่มุ่งหน้าไปเคหะสมุทรปราการหรือว่าไปจังหวัดสมุทรปราการ ฝั่งซ้ายว่าไกลรถไฟฟ้ามาจากคูคตจะวิ่งไปปลายทางณเคหะสมุทรปราการ
ว้าว โอ
บ่าวไก่ เป็นอย่างไรบ่าวไก่
้สุดยอดไปเลย
สุดยอดบ่
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยม่วน
ฟังนี่ฟังนี่บ่าวไก่ นี่คือจะมาแยกเข้าสถานีระหว่างซ้ายและขวาสถานีจะอยู่ตรงกลาง
สุดยอดเนาะ
โอ้โห
สุดยอดการกระสางอีก
นี่คือสถานีรถไฟฟ้าสำโรงที่บ่าวบุพาบ่าวไก่มาแล้วพี่น้องเป็นไงนั่งรถมาแล้ว
ได้ชมวิว สวยๆของเมืองจังหวัด ของเมืองสมุทรปราการเนาะแล้วก็ เห็นสิ่งใดสิ่งใดอย่าง
นี่คือปริมณฑลของกรุงเทพได้บ่าวไก่ยังประมาณกรุงเทพ
อ๋อ บ่แม่นกรุงเทพบ่
ในเห็นสถานที่สักการะของเมืองไทยในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
แม่นครับคือสร้างเอราวัณ
นั่นก็คือสร้างเอราวัณสร้างสามเสียน
แล้วก็ได้เห็นหอชมเมืองหอชมเมืองแล้วก็บ่ไกลบ่ฮู้ว่าสิติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ตรงนี้นะตรงปากน้ำนี่เนาะบ่ไกลบ่ฮู้อีหลีเพราะว่าบ่ไกลมาแต่กลางคืนบ่เคยเห็นจักเทื่อไปเห็นปลาโตมีแต่เฮือลำบักน้อยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ออนซ่อนลายเลย
มันซ่อนหลายพี่น้องซ่อนหลาย
ป๊าบ เดินทางมาฮอดปลายทางแล้วบ่าวไก่ จากสมุทรปราการมาสำโรงก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ
แม่นๆ
เดี๋ยวเฮาจะไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบ่ สายโมโนเรล
โมโนเรล
จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่เคยไปจักเทื่อ
กะเคยได้ยินเนาะ เคยแต่ได้ยิน เคย
บ่าวก็บ่าวไก่
เห็นในทีวีว่าเพิ่นให้นั่งฟรีมื้อนี้เนาะ
ไป เดี๋ยวไปครับบ่าวไก่
ไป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 
ไปพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปบ่าวบัวกับบ่าวไก่ ฝากไปติดตามเด้อพี่น้อง ฝากไปกดไลค์ช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัว
บ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับ
บ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาว ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนเฮาสองคนโดยการ
บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ
เอาล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ
สบายดี
สำบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย